สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราผมจะไปก่อน Korn_Kun channel นะคะวันนี้เราก็จะมา ชิมช็อกโกแลตที่เพื่อนแม่ซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นจากโตเกียวนะคะทุกคนพี่กันมาชิมด้วยกันไหม
ชิมก็ได้ไหม
มาสิ ไม่รู้ที่แกะนะคะจะไปแกะเอง ว้าว กล่องจะเป็น
แข็งอะเย็นอะ
ก็มันแช่เย็นนะ กล่องเป็นสีนี้นะทุกคน สีขาว
โอ้โห ไม่เห็นอะไรน้องบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยค่ะเอาให้โชว์ใส่กล้องดิ
เป็น
เยอะขึ้นเออ
อย่า เดี๋ยวเราก็จะแกะห่อกัน จะลองชิมกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยมาก อร่อยแน่เลย ต้องดีนะ เอ๊ะ
หนีไปนะ
ว้าวกลิ่นหอมอ่ะ ชิ้นแรก
แย่ไง
อร่อยนะคุณ
ทำไมดีไอคอนไม่เห็นเอาที่นี่มึงเลยวะ มาทำเข้าบัญชีวัดดีๆเลย ตั้งแล้ว ได้เยอะ
อร่อยนะ อร่อยมากเลยทุกคน ช็อกโกแลตไม่หวานมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ขมนะคะส่วนสตรอเบอรี่ข้างนอกก็อร่อยมาก ใครเป็นเหมือนเราบ้างเวลานี่พี่การลองชิมดู นี่ชิมให้ทุกคนดู แป้ง ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยอะ
อร่อยจะเป็นลมเลยเหรอ มาดูไส้ข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นอนนะยินดี
เฮ้ยชอบใช้ดิ
ไปยังไม่มี อันนี้นะ
โอ้โหยึดมากนี่ไส้ข้างในจะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะส่วนข้างนอกจะเคลือบด้วยสตรอเบอรี่
ใหญ่มาก ตั้งตามรอบวัดเป็น
โอ้อร่อยมากค่ะคุณ
เดี๋ยวนะคะคุณขอไปกินต่อก่อน
หน้าตาเป็นยังไง